ก็สวัสดีครับพบกับผม Yunglo channel อีกครั้งครับหลังจาก EP ที่ 1 นะครับ เราทำการแลกเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ ก็ได้กำไร กันทั่วหน้าครับแต่เนื่องจากนักเตะราคา ลงนะครับเพราะว่าได้กันเยอะครับตัดราคากันเยอะนะฮะ EP ที่ 2 เราก็จะมาลองแลกเปลี่ยนกันดูครับ โดยการแลกเปลี่ยนนี่ก็จะมีหลายๆแบบนะครับ นี่ครับ ภาพ EP แรกนะแลกไป6ครั้งครับตอนนี้ก็จะแลก10ครั้งด้วยกันนะครับเราลองไปดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรกันบ้างไป ครั้งแรกครับ 1,300 กว่าล้านฮะ แลกเปลี่ยนครับโดยทั้งที่มี PC แล้วก็ VVIP ฮะโอ้โห ตำนาน ไม่มาครับมา XI ครับและโอ้โหอินเนต้าครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่ครับแต่ในตลาดอาจจะขายกันเยอะนะ เอาละครับไปดูการแลกเปลี่ยน ครั้งที่2ครับ 1,200 กว่าล้านฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะลองดูโอ้ World Best นะครับหรือ XI มา1ครับโอ้โห แม่งเหมือนท่าทางจะเจ๊งว่ะตัวเดิมอีกแล้วโอ้โห ครั้งที่2ครับ ตัวเดิมมันจะขายออกไหมวะเนี่ย โอ้โห มารัวๆตัวนี้อินเดต้า มาครับแลกเปลี่ยนครั้งที่3เป็น ID ของผมเองครับ 1,100 กว่าล้านครับลองมาดูโอ้โห World Best มาอันเดียว เขารันทดเลยว่ะโอ้โหลองโซ่ครับ ในตลาดส่องมาแล้วน่าจะประมาณ 1,100 ครับนะตอนนี้ ตั้งสูงได้ครับคนขายน้อยฮะ ก็ต้องดูในตลาดด้วยนะครับผมดูในมือถือก็ได้นะ ว่าควรจะตั้งเท่าไหร่นะครับถึงออก เนี่ยออกคนอื่นมาแลกได้ตำนาน 1,400 ล้านครับจัดไปนั่นไงตำนานเพ่งมาดิ โอ้ บาร์เซโลนาไอ้ปิเก้ โอ้โหเอาเราเฮ้ย ไบอันเราดูอยู่แล้วครับนะเพราะว่าปิเก้ราคาลงลูกพวกฮะ เนี่ยครับขายตำนานนี่ออกไวกว่าบวก8หรือตัวบวก6บวก7นะฮะ มาดูแลกเปลี่ยนครั้งที่5ครับ 1,300 กว่าครับเกือบ 1,400 ฮะลองมาดูกันว่าจะได้อะไร โอ้โหจะเน่าไหมเนี่ย ครับ เวอร์เบสโอ้โหจอร์เทนี่บวก1ตายหาแล้ว โอ้โหนี่ครับ ลูกากูบวก8 3,000 กว่าล้าน โอ้โหถือว่าเป็นตัวท็อปนะฮะ แหมใครได้ไปนี่หม่งนี่น่าจะ เต็มที่ครับทั้งไวทั้งหม่งดีฮะแข็งแกร่งครับ นี่ก็น่าจะไปขาย ต่ำนอกได้นะครับมา 1,100 โอ้โห แอง เตะราคาเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้อง ทำการแลกเปลี่ยนใหม่ นี่ดีครับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย2 4 6นะโอ้โหครั้งที่6แล้วครับ นี่ก็เป็นไอดีผมนะผมยังไม่เคยได้ ตำนานเลยนะครับไม่เป็นไรวะเนี่ย บางคนแลกพันเดียวเนี่ยได้ตำนานครับลองมาดู โอ้โหแสงแม่งมาเยอะว่ะ มีบวก8บ้างไหม โอ้ บวก8โอ้บ้างไหม แมนยูโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ คาราบาวแพงสุดแล้วมั้งเนี่ย มันไลเกิดแล้วครับผม ไม่ได้ตำนานและไม่ได้บวก8ด้วยนะ โอ้แลกต่ำๆนี่โอกาสเจ๊งสูงครับเรามาดูไอดีต่อไปครับไอดีที่7ลองลดหลั่นลงมาครับ 1,200 นะ 1,200 กว่าแลกมาได้โอ้โหนี่ไง เวลาไอดีอื่นนี่ตำนานมาเว้ย ไอดีตัวเองนี่ตำนานไม่มาครับโมดิตน่าจะกากนะ ต้องมาลุ้นโอ้โหบาซ่า อัพพิมาเน่น นะครับยังไงใครอยากจะแลกเปลี่ยนครับดึงในมือถือนะครับเพราะว่าจะมีคนตั้งราคาต่ำนะครับที่ผมก็ลงทุน ในมือถือนะฮะประมาณพันเดียวนะแต่ราคานักเตะมันขึ้นครับราคาสูงนะ ราคากลางๆพูดผิด นะฮะก็ได้ประมาณนี้ครับถือว่ายังกำไรอยู่ครับ ครับ PC VIP แล้วก็ VVIP ครับคูปอง 30% ได้เต็มฮะ พบกับชุดที่8นะ 1,400 กว่า M ครับ นะมาดูซ้ำๆนะ ซ้ำๆกันโอ้โหแสงม่วงมา1ครับ นี่ GM มึงเอาเข้ามาได้ยังไงเนี่ยแลก 1,400 นะไม่ใช่แลก 200-300 โอ้โห นี่ไงครับริเบอรี่บวก6 1,500นะครับแต่ถ้าจะขายได้ประมาณ 1,600 นะก็ยังกำไรอยู่ครับ ต้องเลือกริเบอรี่ครับแสงม่วงต้องมาอันเดียวเหลือเชื่อโอ้โหบางคนนี่แลกอย่างนี้แสงม่วงไม่มาก็มีนะโอ้โหเจ็บมากครับ หลังจากชุดที่8ครับเจ็บใจไปแล้วนะฮะได้แสงม่วงอันเดียวครับลองมาดูชุดที่9เอ้ย นักเตะ มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ นี่ครับ 1,400 ล้านนะครับ ตำนานผสม XI มาว่าวหูแม่งม่วงหมดเลยว่ะทีนี้ มาโรม่า โอ้ยคีเอเลนี่ น่าจะถูกอยู่หรอกมั้ง โรนัลโดครับคาซิยาสสุดท้ายโอ้โห อิซากิ 3,600 ล้านฮะ ท่านผู้ชม ต้องเอาอิซากิแหละโอ้ประวัติการของผมครับเพิ่งได้ตำนานครั้งแรกครับได้อิซากิเลย 3,600 ล้าน แลกเปลี่ยนครั้งที่10ครั้งสุดท้ายครับ 1,400 กว่าล้านนะ จัดไปครับอย่าให้เสีย แม่ง แสงม่วงมา3เองเหรอ ตำนานไม่มีครับปอกบาบวก7มาดริดขอบวก8เนี่ยขอบวกกระเด็ดเบล แล้วก็โอ้เบล ฝาแฝดกันมาเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยปีเดียวกันอีก ต่างกันตรงบวกนะครับเนี่ยครับต้องเอาป๊อกบาแล้วฮะ โอ้ นี่ครับป๊อกบา 1,700 กว่าล้านฮะ เราลองมาดูจุดพีคของเนี่ยฮะ EP 2 ก็จะเป็นลูกากูบวก8นะที่ได้มายังไงก็ไม่รู้นะครับ 3,000 กว่าล้านนะครับพอไปตั้งประมาณ 3,600 เนี่ยนะตั้งสูงก็ออกครับนะแล้วก็เป็นอินซากี้ครับนะ 3,600 กว่าล้านครับ ถือว่าราคานี่แม่งโคตรดีเลยนะ ถ้าทุกคนย่อยได้แบบนี้ก็น่าจะได้กำไรเยอะครับนะ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหมือนจะเป็นสปอนเซอร์นะฮะแต่ก็ จะใช่ก็ได้นะครับ คือน้องเบสนะครับน้องเบสนะครับช่วยผม แลกเปลี่ยนนะครับโดยเอา ID ตัวเองแลกเปลี่ยนนะถ้ายังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับวันนี้ Yunglo Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราอัพลง YouTube นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบใจในคลิปนี้ครับและคลิปหน้านะครับ EP ที่ 3 เจอกันใหม่ครับ วันนี้ผม Yunglo Channel นะครับและก็ น้องเบสนะฮะแล้วก็น้องหวานะครับน้องหวาก็มาแลก1 ID นะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ แล้วพบกันครับ